เอาแล้วนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox BedWars นะครับผมโอเคนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่นะครับผมโหมดชื่อว่า Skull Drop นะครับ Skull Drop Skull Drop อะไรนะครับเออ นั่นแหละครับคือเอ่อเกมนี้มันจะเล่นแบบง่ายๆเลยนะแค่ไปฆ่าไปไปไปคิวศัตรูแล้วเก็บกระโหลกมาให้ครบยี่สิบอันนะครับผมโอเคนะ ถ้าอยากเห็นแล้วไปเล่นกันเลยโอเค let's go โอเค ตอนนี้เราได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผม มา match starting นะ โอเค รอนะครับ สามสิบวิ ชิวๆ มาดูกันว่า คือเกมนี้จะไม่สามารถใช้ kit ได้นะครับ ไม่มีการ pay to win แน่นอนนะ เกมโหมดนี้เป็น free for all ด้วยนะครับ ไม่มีทีม แล้วก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ว้าว เหมาะสำหรับคนโดดเดี่ยว <laughs> โอเคนะครับผม อีกประมาณห้าวินะ จะเริ่มเกม โอเค เริ่มเกมแล้วนะครับผม drop drop zone เริ่มมาเราไปตีตัวนี้กันเลย มันยืน เอ เอฟ เค อยู่ใช่ไหมงั้นก็สวยครับ โอเคนะครับ ได้กระโหลกมาหนึ่ง ข้างบนนี้ครับ อุ๊ย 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 โอ้โห มีคนมีชุดเกราะ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้อโอ้ไม่นะ เปิดกล่องเลย อุ้ยคอร์ดโบ โอ้โห แกไม่รอดแน่ เรียบร้อยครับ อ่า ได้ tactical แล้ว ไปเลย ไป drop zone ไป drop zone โอ้โห คนนู้นมีสองหัวกะโหลกเลยครับ น่าจะน่ากลัว เกาะเหล็กนี่หว่า โอ้ไม่นะ เอ้ยกะโหลกผมกะโหลกผม อ๋อไม่มี สวย เอ่มกะโหลก โอเค drop drop zone อยู่บนนู้น มาดูกันว่าจะไปทันไหม ทันมั้งครับ มาด้วย มาด้วย ตีด้วย มา ตีด้วย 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 แลกกัน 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 โอ้เขามีเกาะเหล็กกันแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มอะไรเลย ไปละ อยู่ด้วยก็ตาย โอ้โห ชุดเกาะเราต้องเดินหาชุดเกาะแล้วครับ ฝั่งนี้เตียนมาเลย ขอแจมหน่อยนะครับขอญาตแจมนะครับสุดหล่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วห้าวกลูก drop zone อยู่ตรงนู้นเราจะเป็นลิงแจ๊กเจ๊กปีนไป drop zone drop zone โดนโดนรีที่ไปอยู่ตรงนู้นแทนครับ รีบวิ่งไปครับก่อนที่ศัตรูมัน โอ้ไม่นะ ผมผมว่าผมโดนเล่น มาละ โอ้ เป็น iron sword ท้อเลยครับ <laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์มีห้าโหลกแล้วครับ โอ้โห คิดยังไงเนี่ยมาสู้กับคนมีเกาะเพชร สวยครับ สองโหลก ถอยก่อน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  ยิงทีหนึ่งแล้วก็บิด ยิงแล้วก็บิด ไปหาหัวกะโหลกต่อครับ โซนโซนจะ drop ภายในสามสิบแปดวิผมว่าระหว่างนี้ต้อง ค่อยๆเชิง คนนี้เหมือนยิงไม่แม่นด้วยนะ เออ เสร็จผมครับ drop zone อีกสิบสามวิจะ drop นะครับ สามโหลกนี่เกาะเพชรแน่เลยว่าละ drop zone มาแล้วครับไปอยู่นู่น พวกมีเกาะนี่มันน่ากลัวซะเหลือเกิน ผมว่าผมรอเจม โอ้โหไอ้ทันครับทันครับ สวยครับ อย่างนี้แหละแจ่มเลยแจ่มอย่างนี้แหละแจ่มอย่างนี้แหละแจ่มอย่างนี้แหละแจ่ม ถอยก่อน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  โอ้โห กระโดดกระโดดเคาน์เตอร์กระโดดเคาน์เตอร์กระโดดแล้วยิงกระโดดแล้วยิง ไปละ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  drop zone มาใหม่ครับผมว่า โซนนี้คนน่าจะเยอะโซนนี้คนอาจจะเพิ่งมาผมเลยจะมาเดินมาโซนนี้แทนนะ สวยครับ เอ้า สวย เอาดิ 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 โอ้ย แรงเกิน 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 อือนินจาจุสุ อ่า ได้เกาะเพชรครบแล้ว ชินดุสุดุสุ ลูกซองครับ ยัดไปก่อน อุ้ย แย่ละ แย่ละ ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบกิ้งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบกิ้งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงเรียบร้อยครับ ผมตัวเย่ เอิ่ม อืม เออ เรียบร้อยครับ แตก ได้ครับ ได้แน่ๆครับ ห้าหัวกะโหลก เรียบร้อยครับ แตกครับ ไปครับ รอ รอ แค่ แค่รอแล้วก็ไปใส่ครับ ยังไงก็ต้องชนะ รอเลย รอเลย ห้าวิครับ สวยครับ มาตรงเราพอดี ระหว่างนี้ก็เชิงเชิงไปก่อน โอเคครับ ชนะ ชิวๆครับ เออ โอเคนะครับ ก็หมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ <laughs> ขอกราบตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปมันสั้นไปหน่อยเนี่ยเออ <laughs> บ๊ายบาย